เอตทัคคะในทางพระพุทธศาสนา หมวดภิกษุ เสนอ ตอนที่ 17 เรื่อง พระโสณกุฏิกัณณเถระ เอตทัคคะในทางผู้มีวาจาไพเราะ พระโสณกุฏิกัณณะเป็นบุตรของอุบาสิกาชื่อว่ากาลี ในเมืองราชคฤห์เดิมชื่อว่าโสนะแต่เพราะท่านชอบประดับหูของท่านด้วยเครื่องประดับมีมูลค่ามากถึง1 โกฏ จึงได้นามว่ากุฏิกัณณะเติมเข้ามาข้างหลังชื่อดังนั้นท่านจึงมีชื่อว่าโสณกุฏิกัณณะ สมัยที่พระมหากัจจายนะเถระพักอาศัยอยู่ที่ภูเขาปวัตตะ แขวงเมืองกุรุราคระในอวันตีทักขิณาปถชนบทมารดาของโสณกุฏิกัณณะเป็นอุบาสิกาให้การบำรุงอุปถากท่าน เมื่อโสณกุฏิกัณณกุมารเจริญเติบโตขึ้น ได้มีโอกาสฟังธรรมจากพระเถระอยู่บ่อยๆแล้วเกิดศรัทธา แสดงตนเป็นอุบาสกขอถึงพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งที่ระลึก และปวารณาตัวเป็นอุปถากของท่านด้วย ต่อมาโสณกุฏิกัณณะอุบาสก มีศรัทธาปรารถนาจะบวช แต่พระเถระได้แนะนำให้เขาปฏิบัติตนบำเพ็ญกุศลในเพศฆราวาสจะสะดวกกว่าเพราะชีวิตพระสงฆ์ต้องประพฤติพรหมจรรย์นั้นเป็นเรื่องยากลำบาก แต่โสณกุฏิกัณณะก็ยังยืนยันมั่นคงว่าถึงจะลำบากอย่างไรก็ยินดีที่จะปฏิบัติกิจของพระสงฆ์อย่างดีที่สุดเฝ้าอ้อนวอนพระเถระอยู่หลายครั้ง ในที่สุดพระเถระก็ให้บวชเป็นสามเณรไว้ก่อน เนื่องจากในอวันตีทักขิณาปถชนบทนั้นหาภิกษุได้ยากการบวชพระจะต้องมีภิกษุร่วมประชุมสังฆกรรมให้การอุปสมบทอย่างน้อย10 รูปเรียกว่าทศวรรคท่านจึงเป็นสามเณรอยู่นานถึง3 ปี กว่าที่จะมีภิกษุครบจำนวนทำการอุปสมบทให้ท่านได้ เมื่อท่านได้อุปสมบทแล้วได้เรียนพระกรรมฐานจากพระอุปัชฌาย์ปลีกตัวหาสถานที่สงบสงัดปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์สิ้นกิเลสาสวะทั้งปวงในพรรษานั้น ครั้นออกพรรษาแล้วท่านมีความประสงค์จะเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าเพราะท่านยังไม่เคยเห็นพระองค์เลยท่านจึงกราบลาพระมหากัจจายนะเถระผู้เป็นพระอุปัชฌาย์ พระเถระก็อนุญาตและได้ฝากความไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าเพื่อขอแก้ไขพระธรรมวินัยอันเป็นพุทธบัญญัติบางประการซึ่งไม่สะดวกแก่พระสงฆ์ผู้อยู่ในกุรุระคระแคว้นอวันตีชนบทรวมทั้งหมด5ประการ พระโสณกุฏิกัณณะเดินทางมาถึงพระเชตวันมหาวิหารแล้ว เข้าเฝ้ากราบถวายบังคมพระบรมศาสดาแล้วนั่งณที่สมควรแก่ตนส่วนข้างหนึ่ง เมื่อพระพุทธองค์ทรงปฏิสันถานทักทายกับเธอโดยสมควรแล้วเธอได้กราบทูลความตามที่พระอุปัชฌาย์สั่งมาเมื่อพระพุทธองค์ทรงสดับรับทราบความลำบากของหมู่ภิกษุในชนบทแล้วพระองค์ประทานอนุญาตตามที่ขอมานั้นทุกประการ พระผู้มีพระภาคเจ้า มีดำรัสสั่งให้พระอานนท์จัดสถานที่ให้ท่านพักค้างแรม ในพระคันธกุฎีร่วมกับพระองค์ ในเวลาใกล้รุ่งของราตรีนั้น พระบรมศาสดารับสั่งให้ท่านแสดงธรรมให้พระองค์ได้สดับ พระโสณกุฏิกัณณเถระจึงน้อมรับสนองพุทธดำรัสด้วยการแสดงพระสูตรอันแสดงถึงวัตถุ8ประการ ด้วยเสียงอันไพเราะเมื่อจบเทศนาพระสูตรนั้นแล้วพระพุทธองค์ตรัสอนุโมทนาสาธุการชมเชยในความสามารถของท่านและได้ยกย่องท่านในตำแหน่งเอตทัคคะเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในทางผู้มีวาจาไพเราะผู้แสดงธรรมด้วยถ้อยคำอันไพเราะ ท่านพระโสณกุฏิกัณณเถระ พักอาศัยอยู่ในสำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้า พอสมควรแก่เวลาแล้ว ได้กราบทูลลากลับมายังสำนักของพระมหากัจจายนะเถระผู้เป็นพระอุปัชฌาย์ในแคว้นอวันตีชนบท กราบเรียนรายงานผลการเข้าเฝ้าให้ได้รับทราบทุกประการ และท่าน ยังได้แสดงเทศนาที่แสดงถวายพระพุทธองค์ให้โยมมารดาของท่านรับฟัง เป็นการเพิ่มพูนศรัทธาความเชื่อและประสาทะความเลื่อมใสแก่โยมมารดาของท่านอีกด้วย ท่านพระโสณกุฏิกัณณเถระดำรงอายุสังขารช่วยกิจการของพระศาสนาโดยสมควรแก่กาลเวลาแล้วก็ดับขันธปรินิพพาน